Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับ Porfoh นะคะ กลับมากับรายการแต่งหน้าหาเรื่อง EP 3 ว่าด้วยเรื่องของการดูดวงค่ะ ก่อนอื่นก็คือต้องเท้าความก่อนเลยว่า ส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบดูดวงมาก เวลาเห็นตามรีวิวในทวิตเนี้ยที่ไหนที่เขาว่าเออดีแม่นก็คือต้องลอง ซึ่งจากประสบการณ์อะเราก็จะเจอทั้งหมอดูที่แม่นจริง ๆ แล้วก็เฉยๆบ้าง หรือว่าบางทีก็ไม่ตรงเลยเนาะแต่ของวันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือเป็นหมอดูที่เพื่อนแนะนำมา ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยคือเป็นช่วงที่เราใกล้จบปี 4ละแล้วคือทุกคนมันก็มีกังวลกันว่าแบบเออจบแล้วจะเอาไงต่อดีจะทำงานที่ไหนดี หรือว่าจะเรียนต่อดีอะไรเงี้ย feel แบบว่าไม่รู้จะเอาไงต่อกับชีวิตอะเนาะเพื่อนเราคนนึงที่เป็นสายมูมากๆเหมือนกันก็ feel แบบเอ้ยมีหมอดูคนนึงอยากแนะนำให้รู้จักตอนนั้นนะคะ เพื่อนเราทั้งกลุ่มแบบทั้งกลุ่มอะคือยกโขยงกันไปดูดวงที่สมุทรสาคร เพราะว่าบ้านเพื่อนที่แนะนำเนี่ยคืออยู่สมุทรสาครเขาก็เลยรู้จักกับหมอดูคนนี้ตอนนั้นก็เลยนัดกันแบบอ่ะโอเค sis one day trip ไปสมุทรสาครกัน ซึ่งแม่หมอคนนี้นะคะ ชื่อพี่ออยแล้วก็จะขอเรียกว่าพี่ออยเลยละกันเนาะคือพี่ออยอ่ะเขาเคยดูดวงแบบพลังจิตมาก่อน แล้วก็จะมีการใช้พวกไพ่ oracle แล้วก็พวกศาสตร์ตัวเลขเนี้ยแบบวันเดือนปีเกิดต่างๆ พวกเลขรหัสมงคลที่ถอดออกมาจากวันเดือนปีเกิดของเจ้าของดวงเลยจริงๆอะอย่างตอนเราไปใช่ไหมเราก็โอเคบอกวันเดือนปีเกิดเสร็จสรรพแล้วเหมือนพี่ออยเขาก็จะบอกมาก่อนคร่าวๆ แบบภาพรวมที่เกี่ยวกับเราเนี้ยอย่างเช่นว่าเรานิสัยยังไง อย่างของเราเนี้ยก็คือเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ใช้เงินเก่งอะไรเงี้ยอย่างเรื่องการงานการเงินก็คือเป็นคนที่ต้องลงมือทำงานด้วยตัวเองอะคือถ้าเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยก็คืออย่าหวัง แล้วก็มีแบบเชื่อใจคนง่าย จะโดนหลอกโดนหักหลังบ่อย ซึ่งเอาจริงแต่ละอย่างที่พี่เขาทักมาก็คือตรงเลยนะ คือนั่งฟังกับเพื่อนเพื่อนเรายังพูดเลยว่าแบบเออนี่มันนิสัยปันฝันอะก็แอบ amaze อยู่เหมือนกันว่าวันเดือนปีเกิดมันบอกอะไรได้ขนาดนี้เลยเนาะ แล้วคราวนี้พี่เขาก็มีถามอีกว่าเออรหัสโทรศัพท์ตอนนี้เราใช้รหัสอะไรอยู่เราก็บอกไปใช่ไหมพี่เขาก็ทดทดทดอะไรในกระดาษแป๊บนึงแล้วพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยนะ ถ้าเป็นไปได้อะเราต้องหลีกเลี่ยงพวกเลข 1 2 3 4 5 อะไรก็ว่าไป เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เราใจอ่อนมากขึ้น หูเบาขึ้นหรือว่าใช้เงินมากขึ้น แล้วคราวนี้พี่เขาก็ถามว่าเออเราแบบณชีวิตเราตอนนี้คือเราอยากจะโฟกัสกับเรื่องอะไร อย่างเช่นเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องเงิน ความรักต่างๆ พอเราบอกไปอ่ะพี่เขาก็จะช่วยคิดรหัสที่มันส่งเสริมในเรื่องนั้นๆน่ะที่มันเข้ากับวันเกิดเรา แล้วเขาก็มีคำนวณให้ด้วยนะว่าแบบให้เปลี่ยนเป็นรหัสใหม่เนี้ยวันไหนกี่โมง คือละเอียดมาก แล้วก็แน่นอนว่าแล้วก็คือเปลี่ยนรหัสทุกอย่างเลยจ้ามาเป็นรหัสใหม่นี้ แต่ไม่บอกนะคะว่ารหัสอะไรเผื่อเดี๋ยวมีคนแบบแอบฟังแล้วเดี๋ยวมาแฮ็กโทรศัพท์กันบ่ได้ แล้วพอดูวันเดือนปีเกิดเสร็จใช่ไหมแล้วก็มาดูไพ่ต่อ ซึ่งอันนี้ก็คือเราสามารถถามคำถามแบบ specific ได้เลยว่าเราอยากรู้อะไร อย่างสมมุติของเราเนี้ยคือเราอะอยากเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง ที่เขาก็ถามประมาณว่าแบบเราพอมีไอเดียชัดเจนแค่ไหน เราก็เล่าให้พี่เขาฟังไปว่าเออเราอยากทำธุรกิจนี้นี่นะแบรนด์คอนเซ็ปต์เป็นยังไง target customer ต่างๆ แล้วพี่เขาก็จะช่วยเปิดดูไพ่ให้ว่าโอเค ถ้าเราทำแบบเนี้ยมันจะ work ไหมมันจะปังหรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราต้องระวังบ้าง อย่างของเราพี่เขาก็บอกว่าเออโอเคเลยนะทำได้มีเกณฑ์ปังด้วย แต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องอย่างเช่นหุ้นส่วนหน่อยว่าให้ดูหุ้นส่วนดีๆ เดี๋ยวเราเกิดแบบโดนหลอกโดนอะไรขึ้นมาเงี้ยก็อันตราย แล้วก็อาจจะดูที่ด้าน marketing ต้องทำ marketing ให้ดีๆนะอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงกับประเด็นการดูดวงก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าการที่คุยกับพี่เขาอะมันเหมือนเป็นการที่เราแบบตกตะกอนไอเดียของตัวเองมาอีกระดับหนึ่งอะคือถ้าใครเป็นสายทำงานประจำเนี้ยก็จะมีอย่างเพื่อนเราคนหนึ่งคือนางเป็นสาย finance เลย ตอนนั้นก็ลังเลอยู่ว่าเออจบแล้วจะทำงานที่บริษัทไหนดี ก็มี choice แบบ 1 2 3 4 5 บริษัทอะไรเงี้ยเขาก็ลองไปปรึกษากับพี่ออยดูแล้วตอนแรกพี่ออยเขาก็เปิดไพ่ให้ดูเลยว่าโอเค บริษัทที่ 1 จะเป็นยังไงแบบงานอาจจะหนักหน่อยนะ แต่ผลตอบแทนก็ดีหรือว่าที่ที่ 2 จะได้เพื่อนร่วมงานดี ที่ที่ 3 จะได้ work life balance ดี แล้วพี่เขาก็ถามว่าแล้วในชีวิตการทำงานอะเรา value ให้กับอะไร อย่างเช่น learning curve ไหมหรือว่าตัวเม็ดเงิน environment เพื่อนร่วมงานต่างๆ ซึ่งเพื่อนเราอะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ work life balance มาก พี่ออยเขาก็ดูให้ว่าโอเค ถ้าเรา value work life balance เงี้ยจะมีที่ไหนบ้างที่จะตอบโจทย์ ก็ให้ลองสมัครดูลองแบบไปสัมภาษณ์ดูก่อนว่าโอเคไหม ถ้าเกิดว่าสัมแล้วรู้สึกว่า vibe มันเข้ากันได้ก็อยากแนะนำซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เพื่อนดิฉันคนนี้ก็ได้งานเรียบร้อยแล้วจ้า congrats ด้วย แต่ถ้าถามว่าที่ทำงาน work จริงๆ อย่างที่พี่ออยพูดไหมเนี่ย อันนี้ก็อาจจะต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่านางจะเริ่มงานเดือนหน้านู้นเพราะจริงๆ ก็จะมีเพื่อนเราอยู่คนหนึ่งนะที่เหมือนนางก็มีสิ่งที่อยากทำแหละ แต่เป็น feel แบบกลัวไม่กล้าลงมือทำไม่มั่นใจอะไรเงี้ยแล้วคือเหมือนตอนที่พี่ออยเปิดไพ่อะคือพี่เขาแบบบอกได้เลยอะว่าเออเพื่อนฉัน
ชอบอย่างนี้อยากทำงานตรงนี้แต่ว่ารู้สึกอย่างนี้นะกลัวเรื่องนู้นเรื่องนี้กังวลนู่นนี่นั่น
แต่ที่งงคือแบบพี่ออยพูดอยู่ดีๆอะเพื่อนร้องไห้เว้ยแล้วคือทุกคนตรงนั้นก็แบบงงแบบเฮ้ยเป็นไรอะแล้วคือเหมือนเพื่อนอะมันบอกว่าพี่ออยทักตรงมากจนเหมือนมันแบบจุกอะคงเป็น feel แบบว่าเหมือนมันสับสนอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมันมีคนที่เหมือนมาทักเหมือนจี้จุดอะเหมือนมันก็ยิ่งแบบ แต่พี่ออยเขาก็จะคอยเชียร์นะว่าเออทำเลยทำได้ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากไหนก็ลองเริ่มจากตรงนี้ก่อนไหม หรือมีอะไรที่แบบพี่ออยเขาสามารถแนะนำได้หรือช่วยได้คือเขาก็ willing ที่จะช่วยอะนึกออกไหมคือมันไม่ใช่แค่การแบบเปิดดูไพ่1 2 3 4แล้วอ่านไพ่จบอะแต่เหมือนพี่ออยเขาแบบเติมไฟด้วยช่วยคิดไอเดียให้กำลังใจอะไรเงี้ยตลอด ซึ่งคือเราอะรู้สึกขอบคุณพี่ออยมากๆ เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นนะคะ เพื่อนฉันก็มีความมั่นใจขึ้น มีแรงใจที่ดีขึ้น ก็ได้ลงมือทำสิ่งต่างๆ ที่นางอยากทำมาเนิ่นนานแล้วก็ผลตอบรับออกมาดีมาก ก็คือปังไปอีกหนึ่งชีวิต รวมถึงใครที่เรียนจบแล้วแล้วยังลังเลอยู่ว่าเออจะทำงานเลยดีไหมหรือว่าจะเรียนต่อดีเนี่ยก็ไปถามพี่ออยก็ได้นะเพื่อนเราเขาก็มีไปถามเหมือนกันแล้วเหมือนตอนแรกพี่ออยเขาก็จะคุยคุยดูก่อนว่าอะแล้วในอนาคตเนี่ยเราอยากทำงานประมาณไหนเราเห็นภาพตัวเองในสายงานประมาณไหน แล้วไอ้สิ่งที่เราอยากทำเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ปริญญาจริงๆไหมหรือว่า คือนึกออกไหมบางอาชีพก็แบบการเรียนต่อก็สำคัญอะแต่บางอาชีพก็อาจจะ require พวกประสบการณ์ตรงหรือว่าโปรเจกต์ที่มันเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่า แล้วพอคุยเสร็จพี่เขาก็จะเปิดไพ่ดูให้นะคะว่าอ่ะโอเคถ้าระหว่างไปเรียนกับทำงานเลยเนี่ยไพ่จะแนะนำอันไหนอย่างของเพื่อนเราอ่ะคือไพ่ก็แนะนำว่าอ่ะให้ไปเรียนก่อนแบบไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วการเรียนต่อนั้นอ่ะจะนำพาซึ่งโอกาสที่ดีในอนาคตมา แต่กลับกันถ้าเราทำงานเลยอ่ะคือเราอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสที่มันดีขนาดนั้นณตอนนี้อะไรเงี้ยคือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจะไปเรียนต่อหรือไม่เรียนต่อหรือว่าเราจะเลือกที่ทำงานเพียงเพราะว่าหมอดูทักหรอแต่คือส่วนตัวเราอะรู้สึกว่ากับพี่ออยคือมันไม่ใช่แค่การดูดวงแบบเปิดไพ่ทั่วๆไปอะ get ปะแต่มันเหมือนเป็น feel แบบว่าเมาท์มอยปรึกษากับพี่สาวท่านหนึ่งคือถ้าเรื่องไพ่อะมันก็อาจจะต้องแล้วแต่คนด้วยเนาะบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแต่คืออย่างพี่ออยคือเขาไม่ใช่แค่ว่าเปิดไพ่แล้วแบบทำไม่ทำหรือ1 2 3 4จะเลือกอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่นะคือเหมือนพี่เขาก็จะถามเราด้วยว่าอ่ะโอเคเรามองเห็นภาพในอนาคตตัวเราเองเป็นยังไงสิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไรคือเหมือนเขาจะช่วยดึงสติเราก่อนอะแล้วพี่เขาก็ค่อยเปิดไพ่ดูแล้วก็แบบคอย support ให้สิ่งที่เราไม่มั่นใจเงี้ยแบบทุกอย่างมันจะดีอะแล้วไปดูดวงอันนี้ไม่ใช่ว่าแบบต้องถามแต่อะไรที่มันจริงจังเครียดนะทุกคนคือเราก็มีถามด้วยว่าแบบพี่ออยคะปีนี้หนูจะได้ไปดูคอนเสิร์ต TF Boys ที่จีนไหมคะอย่างนี้ก็ได้อ่ะคือถ้าใครไม่รู้จัก TF Boys นะคะคือ TF Boys เป็นไอดอลวงจีนที่ร้อยวันพันปีก็ไม่เคยมีคอนเสิร์ตที่ไทยและดูจากทรงแล้วก็ไม่น่าจะมีด้วยในชีวิตนี้แล้วคือสัญญาวงมันจะสิ้นสุดปีนี้แล้วไงเหมือนเราก็เลยแบบเป็นความฝันของติ่งธรรมดาคนหนึ่งว่าเอ้ยสักวันฉันก็อยากไปเจอ TF Boy ตัวเป็นๆไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ก็เลยถามพี่ออยเลยจ้าว่าหนูจะได้ไปดูคอนเสิร์ตไหมคะแล้วพี่เขาก็เปิดไพ่มาใช่ไหมแล้วพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเขาจัดคอนเสิร์ตจริงๆอะยังไงเราก็หาทางไปอยู่แล้วแบบยังไงเราก็จะไปให้ได้อะแต่ประเด็นคือจัดคอนหรือเปล่าเพื่อนเราที่นั่งฟังอยู่คือแบบ ตบเข่าฉาดใช่เลยทุกคนนั่นแหละประเด็นจนถึงทุกวันนี้ก็คือผ่านมาครึ่งปีละยังไม่มีข่าวคอนใดๆเลยจ้าอีก2เดือนสัญญาหมดจ้า อันนี้ที่มาเล่าก็คือเป็นประสบการณ์การดูดวงของเรากับแม่หมอคนนี้แล้วกันเนาะเพราะส่วนตัวคือเราไปดูมาแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคอะแต่จริงๆถ้าใครไม่ได้เชื่อเรื่องดูดวงอะก็คือมันก็เป็น feel เหมือนแบบเราไปคุยไปปรึกษากับแม่หมอเขาด้วยแหละเพียงแค่ว่าโอเคมีไพ่มาช่วยยืนยันในความคิดไอเดียเราอะไรเงี้ยเพราะจริงคือเราไปคุยด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสบายใจขึ้นอะเหมือนเริ่มเห็นแสงสว่างในชีวิตเอาจริงบางทียังแอบรู้สึกเลยว่าเหมือนแม่หมอเขาเข้าใจเรามากกว่าที่เราเข้าใจตัวเองอีกอะคือเรื่องบางเรื่องเหมือนเราแบบเรายังงงๆยังสับสนกับชีวิตอยู่เลยเนาะแล้วแบบพอแม่หมอพูดมาเงี้ยเราแบบเฮ้ยเออจริงเผื่อถ้าใครมีเรื่องกังวลใดๆนะคะหรือว่าใครที่ชอบดูดวงอยู่แล้วเนี่ยก็ลองมาดูกันได้นะเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้บนหน้าจอนี้นะคะแล้วก็ใน description box ด้วยคือขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเราไม่ได้คอมมิชชั่นใดๆเลยทุกคนคืออันนี้มาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆแบบเมาท์มอยหนึ่งหรือจริงๆใครที่ชอบดูดวงแล้วแบบมีประสบการณ์อะไรยังไง ดีไม่ดีก็มาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ อยากฟังมากๆเผื่อใครเป็นสายมูเหมือนกันเนี้ยก็มาแชร์กันหน่อยสิว่าที่ไหนเลิศๆบ้าง จริงๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะแวะไปหาเพื่อนที่สมุทรสาครอีกนะ เราคิดว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเจอพี่ออยด้วย ก็เผื่อใครมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรอยากฝากเราถามเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันที่ได้ล่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำ vlog ให้เป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็จะอะไรประมาณนี้ละกันเนาะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ชอบลุคนี้แล้วก็ชอบเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ